อยู่คอนโดในช่วงนี้ป้องกันตัวอย่างไร ข้อดีของการอยู่คอนโดในช่วงสถานการณ์โควิด และเทรนด์คอนโดในยุค New Normal ควรเลือกซื้ออย่างไร เดี๋ยวตามมาดูกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เอกครั้งนะครับ และนี่คือรายการอสังหาเกรด A นะครับ รายการที่นำสาระดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มาแนะนำกันครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงนี้มีสถานการณ์การระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นทำให้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะครับ หลาย ๆ โครงการจึงมีมาตรการในการรับมือนะครับกับสถานการณ์โรคระบาดในเบื้องต้น มีการวางมาตรฐานในการเข้าชมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย และการทำความสะอาดภายในโครงการอย่างสม่ำเสมอ และมีการระงับการใช้พื้นที่ส่วนกลางในช่วงนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ที่อยากเข้าชมโครงการ และผู้อยู่อาศัยในโครงการอีกด้วยนะครับ นอกจากมาตรการในการรับมือเบื้องต้นนะครับ หลายฝ่ายก็ยังมีความพยายามในการแก้ปัญหาอยู่ทั้งภาครัฐและเอกชน จึงจะเป็นตัวช่วยที่จะเร่งให้ปัญหาคลี่คลายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามประการด่านแรกที่จะป้องกันตัวเราจากการเจ็บป่วยนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการปรับการใช้ชีวิตของเราเอง นอกจากการสวมหน้ากากอนามัยที่จะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต New Normal ไปแล้วนะครับ พี่เอยังมีคำแนะนำสำหรับการลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วย เมื่อเราใช้ชีวิตในคอนโดมาฝากครับ ข้อแรกเลยนะครับ ในช่วงนี้เราควรเลี่ยงการสัมผัสในพื้นที่ส่วนกลางไปก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าโครงการเองเนี่ยจะมีมาตรการในการรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ในสถานการณ์ที่ยังมีผู้ป่วยจำนวนมากๆนะครับ การระวังตัวไว้ก่อนเนี่ยย่อมเป็นการป้องกันที่ดีกว่า อย่างในลิฟต์โครงการหลาย ๆ แห่งนะครับ ก็มีการจัดเตรียม gadget นะครับพิเศษที่ช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องสัมผัสกับปุ่มลิฟต์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีลป้องกันปลอดเชื้อ หรือไม่ว่าบางพื้นที่ที่พี่เอไปมานะครับอาจจะมีเป็นลักษณะของอุปกรณ์ในการที่ลดการสัมผัสปุ่มลิฟต์โดยตรงนะครับอันที่สองนะครับคือการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะทุกๆ ครั้งที่มีการสัมผัสใบหน้านะครับหรือว่าขยับแมสนะครับเพราะว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ลดความเสี่ยงลงได้นะครับอันที่สามก็คือดูแลความสะอาดในที่พักอยู่เสมอๆเพราะตัวเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเดินทางไปในแต่ละวันออกไปข้างนอกนะครับอาจจะนำพาฝุ่นหรือสิ่งไม่พึงประสงค์กลับเข้ามาในห้องได้ จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดอยู่เสมอ เพื่อลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วย อย่างพี่เอเองนะครับเวลาเดินทางออกไปทำงานกลับเข้ามาที่คอนโดปั๊บทุกครั้งเนี่ย จะถอดรองเท้านะครับแล้วก็สเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อน แล้วจึงเก็บในตู้ตู้ตู้รองเท้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บไว้ตะกร้าและอาบน้ำทุกครั้งเลยก่อนใช้ชีวิตในคอนโดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับข้อที่ สี่ คือในยุคโควิดเนี่ยการใช้ mobile banking เนี่ยเป็นอีกตัวช่วยที่ลดการสัมผัสธนบัตรนะครับที่เราไม่รู้เลยครับว่าผ่านมือใครมาบ้าง ซึ่งอาจจะนำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์มาถึงตัวเรานะครับการใช้ mobile banking จึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยลงนะครับและข้อสุดท้ายคอยติดตามข่าวสารจากฝ่ายนิติบุคคลที่เราอาศัยอยู่ในคอนโดนั้นๆนะครับเพื่ออัปเดตสถานการณ์รอบตัวเราอยู่เสมอครับ อย่างที่พี่เอกล่าวในเบื้องต้นนะครับว่าการอยู่อาศัยในคอนโดในช่วงสถานการณ์โควิดก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับที่ช่วย support วิถีชีวิตในยุค New Normal ครับอย่างในช่วงนี้หลายๆคนนะครับอาจจะต้องมีความจำเป็นนะครับในการเดินทางผ่านย่านผู้คนที่มีความพลุกพล่าน ย่อมได้รับความเสี่ยงในการเจ็บป่วยกลับมาด้วยนะครับการเดินทางกลับบ้านหรือต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการ จึงเป็นการนำความเสี่ยงกลับไปสู่คนในครอบครัวครับอย่างไม่จำเป็นเลย การมี Second Home จึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพื่อให้เว้นระยะห่างจากครอบครัว ลดความเสี่ยงในการแพร่การอาการเจ็บป่วย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุครับหรือในช่วงนี้นะครับหลาย ๆ ท่านอาจจะต้องจำเป็นนะครับต้อง work from home กันที่พักอาศัยในคอนโด ก็มีการออกแบบที่สามารถตอบโจทย์การทำงานภายในห้องพัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network นะครับที่มีสัญญาณค่อนข้างเสถียรหรือป้องกันสิ่งรบกวนจากสิ่งต่างๆ รอบตัวเราช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานให้เรามากยิ่งขึ้นครับ อาหารการกินก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ การอยู่คอนโดย่านใจกลางเมืองนะครับจะเป็นตัวช่วยลด pain point ในเรื่องนี้ครับเพราะถูกรายล้อมไปด้วยร้านดังๆ ร้านอร่อยนะครับเพียงเรานึกว่าเราอยากทานอะไร แล้วก็สามารถกดสั่งผ่านแอปต่างๆ ก็จะมีคนนำอาหารที่หลากหลายทั้งไทยและเทศนะครับพร้อมกับเสิร์ฟให้คุณถึงที่ในเวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีครับค่าส่งก็ยังถูกอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นดีๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยอิ่มอร่อยในราคาที่ประหยัดตอบโจทย์ทั้งความหลากหลายและความคุ้มค่านะครับ อย่างวันนี้พี่เออยากจะทานอาหารอินโดนะครับ เป็นเมนูข้าวไก่ย่างอินโดจากร้านคั่วพริก เป็นร้านของพี่เอเองครับ ก็สามารถกดสั่งผ่านแอปได้เลยครับ ง่ายๆครับ ต้องยอมรับนะครับ วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างการเปลี่ยนแปลงเทรนด์ใหม่ๆสำหรับการซื้อคอนโดในยุค New Normal ครับ พี่เอเลยอยากนำเทรนด์ใหม่ๆของคอนโดที่รับความนิยมในช่วงนี้มาแนะนำกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคอนโดที่ให้ส่วนกลางที่ครบครัน เนื่องจากความต้องการของคนในยุค New Normal มีแนวโน้มที่จะอยู่กับที่พักมากขึ้นครับ การมี Facility ที่หลากหลาย และสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิต อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจ ข้อที่สองนะครับคอนโดที่โครงการให้ Facility แบบ private space จะเป็นที่น่าจับตามองครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ owner นะครับในโครงการระดับ Luxury ที่มักจะจ้างผู้เชี่ยวชาญในการบริการด้านต่างๆ มาให้บริการแบบส่วนตัวถึงที่พักครับ เช่น บริการเสริมความงาม คอร์สโยคะ หรือเทรนเนอร์แบบส่วนตัวก็จะพบเห็นได้มากขึ้นในยุค New Normal ครับ อันที่สามนะครับในเรื่องของ Layout ครับของห้องที่สามารถปรับเปลี่ยน Space สำหรับการใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับจะเป็นนิยมมากขึ้นทีเดียวครับเพราะในยุค New Normal คนส่วนใหญ่มีแนวโน้มในการอยู่อาศัยในเคหสถานนะครับการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของห้องเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่มีความหลากหลาย จึงเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยครับ สุดท้ายนะครับ เทรนด์ความต้องการของพื้นที่ห้องที่กว้างขวางครับ เนื่องจากผู้อยู่อาศัยในยุคนี้มีความต้องการในการใช้พื้นที่มากกว่าแต่ก่อนครับ พี่เอสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะครับมีผู้เช่าหลายคนสนใจห้องที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งห้องพักของคอนโดที่มีขนาดใหญ่กลับมีตัวเลือกไม่มากนักนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นห้องของโครงการเก่าที่มีข้อจำกัดหลายประการด้วยกันทำให้ผู้เช่าเนี่ยต้องคิดหนักเลยครับ เช่น Facility ที่ให้มาอาจจะไม่ทันสมัยนะครับ ไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุคใหม่เท่าไหร่นักนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีเรื่องของค่า renovate ค่าซ่อมแซมห้องที่ให้พร้อมเข้าอยู่อีกด้วย ในขณะที่คอนโดในยุคใหม่เองเนี่ยก็มีตัวเลือกไม่มากนักเช่นกันสำหรับคอนโดที่ให้พื้นที่ขนาดใหญ่ตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ตารางเมตรขึ้นไป พี่เอเลยอยากได้นำโครงการหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจทั้งในด้านทำเล Facility และราคาที่น่าจับจองครับ พี่เอขอแนะนำโครงการแอสซันสีลมครับ กับการออกแบบห้องแบบมินิเพนท์เฮาส์นะครับที่จะทำให้ความรู้สึก homey เหมือนอยู่บ้านนะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในทำเลใจกลางเมืองห่าง จี บี ที เอส ช่องนนทรีเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรครับ ที่มาพร้อมกับ Facility ครบครัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุค New Normal ครับ กับราคาสุดคุ้มพิเศษเริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองครับ และแน่นอนครับ พี่เอมาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดราคาสุด Exclusive ครับ เพียงแคปหน้าพี่เอนะครับ พร้อมกับโค้ดโปรโมชั่นนะครับ ติดต่อผ่าน The Agent รับไปเลยครับ ส่วนลดมูลค่าสูงสุดกว่า ห้าหมื่น บาท เมื่อทำสัญญาจองผ่าน The Agent ภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับพี่เอต้องขอขอบคุณสถานที่ครับและห้องสวยๆของโครงการแอสซันสีลมนะครับ หากเห็นแล้วชอบชมแล้วถูกใจนะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมโครงการได้นะครับ และนี่คือรายการอสังหาเกรด A ครับ หากถูกใจสามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสาร หรือแนวคิดดีๆ ที่พี่เอจะนำมาแชร์ในคราวต่อไปกันนะครับ ขอบคุณครับ